สวัสดีครับเพื่อนๆชาว vvsuperbike นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับโคตรสวยเลยผมบอกเลยครับเป็น Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับสีแดงสดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะครับผม อ่าเรามาดูก่อนนะครับผมอ่ายางยังใหม่อยู่เลยนะครับผมตัวนี้มีพิเศษแน่นอนเลยผมแนะนำเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่นะฮะมีกันล้มนะครับผมแล้วก็ที่เป็นเซอร์ไพรส์เลยนะครับเป็นท่อนะครับเป็นท่อแท้โมริวากินะครับ Made in Japan เลยนะครับอันนี้เบิกจากศูนย์ Honda โดยตรงนะครับมีมอกนะครับขับขี่สบายใจเลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมแล้วก็มีท้ายสั้นนะครับเบาะเดิมๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับใหม่มากเลยบอกเลยนะครับอ่าเรามาดูสภาพตัวรถนะครับรอบๆกัน นะครับ นี่นะครับบังโคลนโซ่ Kevlar นะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ Kevlar นะครับ อ่าดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ การล้มนะครับตรงนี้ อ่าให้ดูเลยครับ ปิ๊งปิ๊งเลยผมบอกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไมล์วิ่งกันกี่กิโลนะครับผม Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งไปทั้งหมด เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ อ่ะมาฟังกันดีกว่าครับท่อโมริวากิแท้เสียงเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วลุย โอ้โห สุดๆเลยครับเพื่อนๆครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับสีแดงสดๆปี สองพันสิบแปด นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ vvsuperbike นะครับสวัสดีครับ